ฮัลโหล test test หนึ่งสอง ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงไหมนะ ฮัลโหล ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหมเอ่ย ตอนนี้นะ ได้ยิน ฮะ หนูลูก หนูมายังไงลูก หนูมายังไงลูก แหม โอ้ย ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าบ้างก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม จะเรียกว่าไงไม่ได้ใส่หูฟังนะ มันก็เลยไม่มีที่ เก็บเสียงเท่าไหร่ เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ โอเคเลยลูก ตามสบายเลยลูก ตามสบายเลยลูก ก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม ก็พบกับเราอาซาเลียกันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใน คลิปไม่ก็ไลฟ์ต่อไปด้วยกัน ด้วยแล้วกันนะครับผม เอาล่ะ มาเริ่มโลกันดีกว่า จะว่าไปเหมือนว่าวันนี้เราตื่นเช้าไปหรือเปล่านะ จะเรียกว่าเช้าดีไหมนะ น่าจะเรียกว่าเช้าแหละ เสียงดังไปเบาไปสามารถบอกได้นะครับผม เดี๋ยวจะได้ปรับให้ เช้าแหละ เช้าจริงๆด้วย จะว่าไปวันนี้ห้องดีเรียนอะไรนะ ห้องดี ห้องดี คิดไม่ออก สัปดาห์ที่2ของวันพฤหัสเหรอ อ้าว สวัสดีครับคุณ เอมี่ สวัสดีนะครับ อะไรอ่ะ แปลกจังที่ไลฟ์แทนเป็นคลิป อ๋อ พอดีไม่ได้ไลฟ์นานแล้วน่ะ อยากลองไลฟ์อยากกลับมาไลฟ์ดูน่ะ ใช่ อยากกลับมาไลฟ์ดู อ้าว นึกว่าลืมชื่อเรา แม่ ใครจะลืมชื่อ เพื่อนสุดที่รักเราได้ที่ทิ้งเรา ใช่ ใช่ไหมคะคุณเอมี่ เราพูดเล่นนะคุณ ไม่ต้องคิดมากหรอก เราแค่แกล้งคุณ โอเอนะ เราแค่แกล้งคุณไปงั้นแหละคุณ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก ไหนๆก็ไม่ได้แกล้งคุณนานนะ ขอแกล้งสักหน่อยเถอะ วันนี้วันพฤหัสถูกไหมนะ ถูกแหละ ไม่น่าทันแล้วมั้งคุณ คุณไม่น่าทันแล้วมั้ง อยากเล่นก็ จะเรียกว่ายังไงดีอะ แชทไม่ขึ้นในไลฟ์อีก ดีนะ ช่างมันเลยแล้วกัน เราจะทำอะไรนะ ลืม ถ้าอยากเล่นมันเล่นได้ไหม ก็ต้องไปถามแอดยูกิเอานะ เราเล่นโลกันดีกว่า เริ่มโลเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวนะ แมวมายังไงก่อน เฮ้ย เดี๋ยว แมวใครวะ <coughs> ฮะ แมวใครอะ ประตู หืม หืม เดี๋ยวนะ อ่านไม่ผิดใช่ไหม เมื่อกี้อ่านไม่ผิดใช่ไหม เอ๊ะ อ้อย เดี๋ยวนะ ทำไมค้างอะ แป๊บนึง เดี๋ยว สักครู่นะทุกคน หน้าจอค้าง ขอเวลาสักครู่ หวัดดีนะครับ คุณฟูรินะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เราก็หายไปนานเช่นกันนะครับ ตอนนี้นะ ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก